สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอในเมนูต้มข่าหัวปลีนะคะ เราก็ทำการล้างหัวปลีให้สะอาดเนาะ แล้วก็หั่นแช่ด้วยน้ำที่เราใส่มะนาวที่บีบลงไปแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้หัวปลีมันดำ เราก็จะหั่นหัวปลีออกเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคัดส่วนที่เราไม่เอาแล้วออกไป ก็จะหั่นแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ก่อนที่จะทำส่วนผสมอย่างอื่นก็จะมีเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ เป็นมะนาว ผักชีฝรั่ง อกไก่ น่องไก่เนาะ แล้วก็มีกะทิ มะเขือเทศพอดีเรามีเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าหั่นนะคะ อันนี้พยายามจะหันกล้องให้ทุกคนได้เห็นส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ อันนี้เราก็จะเริ่มปรุงเครื่องนะคะ เราก็จะผัดในส่วนของหัวกะทิข่าตะไคร้ แล้วก็เติมปรุงเครื่องอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เติมเครื่องปรุงลงไป อันนี้ก็พอเริ่มเดือดเราก็เติมกะทิส่วนที่เหลือใส่หัวปลีใส่เห็ด แล้วก็อย่างอื่นที่เราเตรียมไว้นะคะ ปรุงรสตามชอบใจนะคะ อย่าลืมใส่น้ำตาลปี๊บเนาะ มันจะต้องออกเปรี้ยวหวานนิดนึง บางคนถ้าชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดนะคะ ก็มาเติมตอนที่เราตักใส่ชามเรียบร้อยแล้ว